Hello สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเองครับ จิ๋วชิจา Channel และเราก็กำลังอยู่กันในเกม Monster Hunter ภาค Wilds ใน
この道、
episode ที่สิบแปดนะครับ
上まで続いてるね。
จากเมื่อคลิปที่แล้วเราจัดการจินดาฮาเราไปได้นะครับ
不思議な場所だ。
เส้นทางสู่ซูจาก็ได้เปิดขึ้นตอนนี้เราก็กำลังเดินไต่เขาขึ้นไป
先ほどまでの寒さが嘘のようだ。
なぜかここだけ
อยู่นะ ที่เราจะต้องมาที่นี่ก็เพราะว่ามาตามหาผู้รับฟังทุกสรรพเสียงนะครับ
気候が安定しています。何かに守られてるって言われても
The Allhearken เพื่อถามเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้า
信じられそう。
Arkveld ที่ทำตัวแปลกประหลาดไป
あそこ、さっきいた場所だ。
โว้วดูวิวตัวนี้สิครับ ข้างล่างยังไงที่พวกเราเดินทางกันมานะ สถานที่บนนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาดนะ ไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศใดๆ เฮ้ย เจอหมู น้องหมู
もしかしてあなた方は。
เฮ้ย แล้วเจอคนด้วย คนเรียกทัก เจ๊เหรอ โบกมือบายบาย แต่เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอไปดูหมูก่อน หมู น้องหมู อุกอุกอุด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 ปุกกี้ปุกกี้อุดอุด เนาะยังไง อ่า มีไงเพชรมาแล้ว ต้องรอกดให้ถูกจังหวะนะครับ กดกดปุ่มไหนแล้วเนี่ย ปุ่มไหน เอ้าโชว์เฮ้ย อ๋อ ปุ่มคลิกโต ไม่ได้ดู คลิกผิด โดนหมูชน น้องหมูโมโหเลย ไม่เอาแล้ว ไปดีกว่า อืม เอ้า แล้วก็เดินไปเหยียบกองผลไม้เขาอีกเนี่ย ตรงนี้อะไรอ่ะ บ้านก็ เอ้ย หมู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  เดินตามไปที่ว่าหมูไปไหน น้องหมูไปไหน น้องหมู อุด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  โอ้ย เดินออกฉากไปเลยอ่ะ อืม ไม่รู้เรื่องกันนะ ไม่ได้กดรูปหัวให้ถูกถูกจังหวะ ใครอ่ะ เจ๊ตัวสูงสูง ชื่ออาภาอืม
この辺りはこれで終わり？
เอาเอาคุยใหญ่เลยคนนี้เอาคุยใหญ่เลยแล้วผมก็ไม่ได้อ่านด้วยไง
上の収穫は誰が言ってるっけ？
กดรัวๆเอาล่ะ
耳の方が言ってくださってるよ。
เดี๋ยวเราไปหา The Allhearken ดีกว่าครับ ผู้รับฟังทุกสรรพเสียง คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ น้องมะลิ อืม สงสัยอยู่บนยอดเขาแน่เลยอ่ะ ค่อยๆขึ้นไปกันดีกว่าครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เขียวชอุ่ม ดูดี ร่มรื่นมากๆเลยอ่ะ แบบสงบแสงอาทิตย์สีทอง
わあ、上まで来たね。
โอ้ พวกเรามาสูงมากๆเลยนะเนี่ยนะ
この辺りに耳の方がいらっしゃるはず。
ผู้รับฟังทุกสรรพเสียงน่ะ คงอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในที่นี่แน่
恐れ入ります。
ๆ ขอโทษนะคะ
私、アルマと申します。
คือดิฉันชื่อว่าอัลมาค่ะ
耳の方はどちらでしょうか。
คุณรู้หรือเปล่าว่าผู้รับฟังทุกสรรพเสียงน่ะ เขาอยู่ที่ไหน
よく来たね。
มากันแล้วสินะ ฉันกำลังรอพวกเธออยู่เลย
待っていたよ。
หรือว่าคุณคือ
もしかしてあなたが。
ああ、
ถูกแล้ว
森人がそう呼んでいるものならね。
กลุ่มผู้พิทักษ์น่ะเรียกฉันแบบนั้นละจ้ะ ยินดีที่ได้พบนะคะ
はじめまして、
พวกเราน่ะมาจาก
私たちは。
よろしよろし、
เอาละเอาละ
だいたい聞いたから。
เรื่องนั้นน่ะฉันเคยได้ยินมาหมดแล้ว ในที่สุดก็ได้พบกันสักทีนึง
やっと会えたね。ちょっといい？
ขอดูอะไรหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะ อืม ค่ะ อืม เป็นเผ่าไวเวเรียนนะ มีสี่นิ้ว รูปไลท์ที่ซิกแพค
これはまた。
นี่มัน พวกเธอเดินทางกันมาคงจะเหนื่อยสินะ
疲れただろう。今日は休んで。
あの、
วันนี้เชิญไปพักกันก่อน คือว่าช่วยฟังผมหน่อยนะครับ
教えてください。僕、
ผมน่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้พิทักษ์
森人で、ナタって言います。
ชื่อว่านาตะครับ มันมีการเดียนตัวหนึ่งที่โจมตีใส่หมู่บ้านของผม
ガーディアンがいて、その、アルシュベルトが、
เจ้านั่นชื่อว่า
里を。
อาร์คเวล
そのガーディアンのことを聞きたいんだね。
เธอคงอยากรู้สินะว่าทำไมการเดียนตัวนั้นถึงทำแบบนี้ครับ
はい。あいつは
ทำไมเจ้านั่น
外に出て、
มันต้องหนีออกไปด้วยครับ แถมมันยังล่าแล้วก็กินอีกด้วย
食べるようになって。
เธอรู้หรือเปล่าว่าการเดียนน่ะเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ガーディアンがなぜ生まれたかを知っている？
นั่นก็เพราะว่ากลุ่มผู้พิทักษ์น่ะสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ
森人が作ったから。
ついておいで。
ตามมาสิ เอาละดูซิว่า The Allhearken เขาจะรู้เรื่องอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวคือ เสียงต้องเนอนะ ต้องเนอเลย ไม่เนอไม่ได้ ถ้าไม่เนอผมก็ไม่รู้แล้วล่ะนะว่าจะเอาเสียงไหนแยกแยะดี อืม พามาดูวิว
かつての都、
ที่นี่น่ะเคยเป็นเมืองหลวงไวเวเรียสินะคะ
竜都ですね。
どれぐらい前のことだろうね。
มันเป็นเรื่องราวที่นานเกินกว่าใครในหมู่พวกเราที่จะจำได้
都の民は
ผู้คนของไวเวเรีย
無限のエネルギーを生み出す竜刀を作った。
ได้สร้างเพลิงมังกรขึ้น เพื่อใช้เป็นพลังงานอันไร้ขีดจำกัด
竜刀のエネルギーは
พวกเขาได้เชื่อมต่อพลังงานนี้ไปตามเส้นทางมังกร
電流脈を通じて各地に運ばれ
และส่งพลังงานนี้ไปทั่วทุกแห่งในผืนแผ่นดินนี้
使われた。時に雷となってモンスターを解体し、
ในเวลานั้น สายฟ้าฟาด จะคอยขับไล่มอนสเตอร์
時に大雨となって廃棄された毒物を洗い流し、
น้ำฝนที่เทลงมาอย่างท่วมท้น จะคอยล้างพวกพิษที่ติดอยู่ในพื้นแผ่นดิน
時に炎となって
เปลวเพลิงอันร้อนแรง จะคอยหลอมแร่อันมีค่ามากมาย
稀なる物質を生み、
และมันได้ลบล้างแม้กระทั่งน้ำหนักของสิ่งปลูกสร้างจนพวกเขาสามารถเหินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้
時に重さを取り除き天まで届く建造物を作った。
สำหรับพวกเขานั้นกฎแห่งธรรมชาติ
こうして民は自然を思いのままに扱った。
ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะต้องทำตามเลย
その極みにあったのが
ความสำเร็จสูงสุดของพวกเขานั้นคือการสร้างเหล่าการเดียน
ガーディアンだよ。民は従順なガーディアンを大いに用いた。
สิ่งมีชีวิตหลากหลายพัน ที่จะคอยรับใช้ตามที่พวกเขาสั่ง
怖いものはも
อำนาจของชาวไวเวเรียนั้นก็ไม่เป็นที่กังขาอีกต่อไป
う何もなかった。
ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างที่คุณเล่าแล้วก็
そこまで栄えた都がなぜ滅んだのでしょうか。
ทำไมเมืองที่เจริญรุ่งเรืองนั้นถึงพังทลายลงล่ะคะ พวกเขาได้นำพาภัยพิบัติมาด้วยมือของตัวเองนะสิ
とてつもない災いを呼び寄せてね。人が
หลังจากผู้คนได้ปราชัย
姿を消すと同時に
เหล่าการเดียน
ガーディアンは眠りについたんだよ。
ก็เข้าสู่ห้วงนิทราอันยาวนาน
でも
แต่ว่า
アルシュベルトが目を覚まして。
อาร์คเวลก็ตื่นขึ้นมา
あいつって何ですか？
เจ้านั่นมันเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอครับ เหล่าผู้พิทักษ์น่ะ
森人はどうしたらいいの？
ควรจะต้องทำยังไงดี
タシンおじさんが
คุณลุงทาชินบอกว่า
あなたならきっと答えをくれるって。
ถ้าหากว่าเป็นคุณแล้วก็จะต้องให้คำตอบกับผมได้แน่ๆ
あの命がどうあろうとしているのか
การเปลี่ยนแปลงของเจ้านั่นนั้นจะไปหยุดลงที่ใด ฉันเองก็ไม่อาจที่จะบอกได้
私にもわからない。
สิ่งที่ฉันพูดไปคงจะทำให้เธอต้องผิดหวังสินะ
がっかりした。ごめんね。
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
私と話しても
ถึงแม้จะเป็นตัวฉันเอง
素敵な言葉はやってこない。
ก็ไม่อาจที่จะให้คำตอบที่เธอคาดหวังได้หรอกนะ เธอกับฉันก็ไม่ต่างกัน
あなたと私は同じ。
เราต่างดำรงอยู่ท่ามกลางห้วงเวลาอันแสนสั้น
玉ゆらを積み重ねて生きるもの。この世界は
โลกนี้น่ะ กำลังเปลี่ยนไป
玉ゆらを経て変わっていく。
ตามผลกระทบของพวกเขา
気が遠くなるその果てに、
เมื่อห้วงเวลาทั้งปวงล่วงเลยไป ทั้งตัวเธอ
あなたもアルシュベルドもどこに行く。
และอาร์คเวล จะไปอยู่ที่ไหน เป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องคอยดูและรับฟัง
私はそれを見守るだけよ。そのガーディアンが気になる？
เธอรู้สึกว่าจะต้องรับผิดชอบกับการเล่นตัวนี้ใช่ไหม
僕は
ผมน่ะ
森人だから。
เป็นผู้พิทักษ์ครับ ไม่
違う。
ไม่ใช่ครับ
僕、
ผมน่ะ
アルシュベルドがこの先どうなるのかを知りたい。
อยากจะรู้ว่าหลังจากนี้ Arkveld มันจะเป็นยังไงต่อ
ここにいるみんなとなら
ถ้าเป็นทุกคนในที่แห่งนี้แล้วก็
多分できると思う。
บางที ผมอาจจะได้คำตอบก็ได้ครับ
あの命
ถ้าหากว่านั้นเป็นสิ่งที่เธอเลือก
を自分の目で見守りなさい。
ก็จงก้าวต่อไปเถิด จงใช้ดวงตาคู่นั้นของเธอเฝ้าดู
あなたはそう決めたのだから。
ช่างงดงามเหลือเกิน
美しいね。
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
何もかもが
ล้วนแล้วแต่
本当に美しい。
งดงามจริงๆ โอ้โห ทิวทัศน์งดงามเหลือเกิน ตัดฉากมาตอนกลางคืน แล้วก็มาตั้งค่ายตั้งแคมป์เรียบร้อย ดูซิว่าจะวางแผนยังไงต่อ ฮึ พวกเราสร้าง base camp กันเสร็จแล้วนะคะ
ベースキャンプの完成ですね。せっかくだし
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพวกเรามาคุยกับคนที่อยู่ที่นี่กันหน่อยดีไหม
挨拶にでも行こうよ。
ทุกท่านทั้งหลายคะ
皆様、
ทุกอย่างเรียบร้อยดีสินะคะ
無事できたようですね。はい。
ค่ะ
場所をお貸しいただき
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ยอมให้พวกเรายืมใช้สถานที่
本当にありがとうございました。
อืมขอถามอะไรหน่อยสิ
ちょっといいかな。あの建物って
อาคารที่ตรงนั้นน่ะ
何なのか聞いてもいい？ああ、
คืออะไรอย่างนั้นหรอ อ๋อ ที่นั่นเองล่ะคะ
あれですか。
ที่นั่นน่ะพวกเราใช้สำหรับการเล่นแร่แปรธาตุนะคะ
なんてことないマカレン金ですが。
ถ้าพวกท่านสนใจ
もしかしてご興味が？
ที่นั่นน่ะ มีคนที่คอยให้ความรู้กับพวกท่านอยู่นะคะ
詳しいものからいろいろ聞けると思いますよ。
อ๋อฮะอันนี้ปลดล็อกระบบป้าต้มเกลือแล้วนะ เอาไว้ต้มเพชร อ่าใช่แล้วล่ะค่ะ
そうそう。
ถ้าพวกท่านไม่รังเกียจผู้รับฟังทุกสรรพเสียงน่ะ
耳の方が皆様を食事にご招待したいと。
ต้องการที่จะเชิญทุกท่านไปทานอาหารด้วยกัน
いかがでしょう。
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
よろしいんですか？
พวกเราดีใจมาก
嬉しいです。ありがとう。
ขอบคุณนะ ที่เชิญพวกเราไปร่วมทานอาหารด้วยกัน
お言葉に甘えさせていただきます。
อือหือ
食事の場は
ถูกเชิญไปรับประทานอาหารด้วย
坂を登った場所ですので。
ลาภปาก ลาภปาก ทางนี้จ้ะ
こちらよ。いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับนะ พวกเรากำลังรออยู่เลย
待っていたよ。さあ、
เอาละ
そこに座って。
เชิญเข้าไปนั่งก่อนสิ โอเคนั่งประจำที่อือหือโอลิเวียกล้ามเป็นมัดๆถอดชุดนอกออกอ่ะอาหารมาแล้ว เชิญครับ
ありがとう。
ขอบคุณนะคะ
さてと。
โอ้อะไรอะ
ありがとう。
เนื้อห่อผักอือหูยอือหือนุ่มๆโอ้โหโอ้โหโหตายไข่ไข่ลวก
いただきましょう。
เชิญรับประทานได้เลย อืม หูยเห็นแล้วก็ละลายโอ้โหน้ำซุปเหมือนแกงเขียวหวาน
さあ。
สีเขียวๆน่ากิน เอาเนื้อมาประกบเนื้อแล้วห่อผักโอ้โห อือหือช่ำเฮ้ยมังคุดเหรอมังคุด ผมชอบผมชอบมังคุดหวานหวานเปรี้ยวๆ โอ้โหน่ากินอ่าอิ่มแปร่บับรึม
ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ
とても美味しかったです。
อร่อยมากเลยล่ะครับ ถ้าถูกปากพวกเธอก็ดีแล้วล่ะนะ
それはよかった。せっかくだからおしゃべりしていきましょう。
ก่อนที่พวกเธอจะไปมาคุยกันสักหน่อยเถอะนะ นะมีหัวข้อให้เลือกคุยได้นะงั้นเลือกข้อล่างบอกฉันเรื่องซูจา
スージャは不思議な場所ですね。
ที่นี่เป็นสถานที่ที่น่าพิศวงมากเลยนะคะ
他の地域とは違い、
สภาพอากาศที่เนี่ยปลอดโปร่งไม่เหมือนที่อื่นเลยล่ะค่ะ
気候がとても落ち着いています。この地には
ที่นี่มีความลับอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ
何か秘密が。
いいえ、秘密なんて何もないのよ。
ไม่หรอกจ้ะ ที่นี่ไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นหรอก
むしろ逆ね。
ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดามากๆบรรพบุรุษชาวไวเวเรียนของเรานั้น
さまざまな思いを経て都を出た竜神が
ได้ละทิ้งเมืองหลวง แล้วก็ได้ค้นพบสถานที่นี้เข้า
気候の穏やかな地を見つけ、
จึงมาตั้งรกรากอยู่อาศัยกันมา
命をうずめた。その後も変わらず住み続けている。
ที่ใดที่พวกเขาได้ตั้งรกรากเอาไว้พวกเราก็ได้เติบโตขึ้นมา
それだけの話よ。
เรื่องก็มีเท่านี้ละจ้ะถึงท่านจะบอกแบบนั้น
ですが、方々がこの地をどれだけ大事にしているか、
แต่ท่านก็ให้ความรักกับความเอาใจใส่แก่หมู่บ้านนี้อย่างมากแม้ว่าฉันเองจะเป็นคนนอกแต่ก็สามารถรู้ได้อย่างชัดเจนสถานที่นี้น่ะ
一見の私でも容易に理解できます。素晴らしいです。本当に。
งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ ชาวไวเวเรียนอย่างพวกเรา
私たちは長い時を待てるけど、
สามารถทนอยู่ได้หลายต่อหลายฤดูกาล
人は決してそうじゃない。
แต่สำหรับพวกเธอนั้นไม่ใช่ การที่พวกเรามีชีวิตอยู่ได้อย่างยาวนาน
変わらぬものを待つのは多分得意なのね。
นั่นอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ให้พวกเราได้เติบโตก็ได้ โอเคหมดข้อแรกก็ไปต่อที่ข้อสองเลยนะครับไออาร์แวกมันไปไหนผมน่ะ
アルシュベルトを見守りたい。
อยากจะรู้ว่าเจ้าอาร์คเวลมันจะเป็นยังไงต่อแต่ว่า
でもどこに行ったらいいのか
ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วครับว่ามันไปอยู่ที่ไหน
わからないんです。
งั้นเหรอ
そう。
ถ้างั้น
じゃあ、なた、
นาตาคุงฉันขอถามอะไรเธอสักอย่างหนึ่ง
一つ聞かせて。
เธอคิดยังไงกับเหล่า hunter อย่างนั้นเหรอ
あなたはハンターをどう思う？
え、
เอ๊ะ
あの、
เออคือว่า
すごいと思います。
พวกเขาสุดยอดมากเลยล่ะครับ
僕も
ผมน่ะ
あんな風にできたら、
รู้สึกชื่นชมพวกเขามากเลยทั้งการตามหาร่องรอย
痕跡を見つけたり、
monster
モンスターの居場所を予想したり。
และยังเข้าใจพฤติกรรมของมันอีก
あ、
เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
そうか。アルシュベルドを知るには
ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้เรื่องของ Arkveld มากขึ้น
ガーディアンを知る必要がある。
พวกเราควรจะต้องเรียนรู้เรื่องของ Guardian ก่อนแต่ว่าพวก Guardian น่ะมันเกิดมาจากที่ไหนกันนะ
ガーディアンはどこで生まれてどこにいる？
หรือว่าจะเป็นที่ไวเวเรีย
リュートの中だ。
リュート内で
ฟังดูมีเหตุผลนะพวกเราควรจะไปที่นั่นถ้าต้องการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Guardian
ガーディアンの生態調査を行う必要がありそうだ。
โอเคคำถามสุดท้ายครับไวเวเรียโดนอะไรเข้าไปถึงล่มสลายกันนะ
一つお伺いしなくてはならないことがあります。
ยังมีเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ
竜都が呼び寄せた
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นน่ะ ไวเวเรียเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอคะ
とてつもない災いについてです。実のところ、
เอาจริงๆแล้ว
それが何を意味するのか、
เรื่องราวที่เกิดขึ้น ฉันคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่
私たちはおそらく全員
คงจะเดาได้ไม่มากก็น้อยละค่ะ
想像がつくのです。
ええ、
อ่า เป็นอย่างที่พวกเธอคิดไว้นั่นแหละ
そうでしょうとも。やがて竜都の民は
ในยามที่ภัยของสงครามนั้นเข้ามาใกล้จนถึงประตูของเมือง
迫り来る脅威に面し、
พวกเขาก็สร้างการเดียนขึ้นมาเพื่อหวังให้คอยช่วยเหลือ
救い主を意味するガーディアンを作り迎えた。それが結果的に
โดยไม่รู้เลยว่านั้นจะนำมาซึ่งจุดจบของพวกเขาเอง
自らを滅ぼすとも知らず、いいや、
ไม่สิ พวกเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้
それとも知っていたのか。そのガーディアンは
เหล่าการเดียนพวกนั้น ทุกวันนี้ก็ได้ลืมตาฟื้นขึ้นมาจากการหลับไหลอันแสนยาวนาน
今も命をつなぎながら眠りについているの。
文明を終わらせたガーディアンは
การเดียนที่ทำลายล้างเมืองนั้น
どこかに。
ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนกันนะ
耳の方は
ท่านผู้รับฟังทุกสรรพเสียงคะ
滅びの瞬間をご覧になったのですか？
ท่านได้เป็นคนเฝ้าดูตอนที่เมืองหลวงล่มสลายหรือเปล่าคะ ไม่หรอกจ้า
いいえ、
ฉันเพียงแค่ได้ยินเสียงกระซิบของประวัติศาสตร์ก็เท่านั้นเอง
私はただ古い歴史を聞いただけ。
แต่ว่า
でも、まるで昨日のことのように感じている。
เสียงที่ได้ยินนั้น มันช่างชัดเจนเสียเหลือเกิน โอเค หมดคำถามแล้วครับ End conversation ได้เลย
皆さん、
ทุกคนคะ
そろそろおいとましましょう。
คงได้เวลาที่พวกเราจะต้องไปแล้วล่ะค่ะ
本当にありがとうございました。
ขอบคุณสำหรับอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ
お会いできたのは
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะค่ะ
何よりの僥倖でした。
ที่พวกเราได้มาพบกับท่าน ผมจะต้องตามหาอาร์คเวลให้พบ
アルシュベルドを見つけてきます。
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ
必ず。
ขอให้ทุกท่าน
あなたたちにとって
พบเส้นทางที่ท่านตามหาเถิด
良い道を見つけられますように。
じゃあ、
ถ้างั้น
シルドのベースキャンプに戻ろう。
พวกเรากลับเบสแคมป์ที่ซิดกันเถอะ เอาละ คุยมาได้สิบกว่านาที ในที่สุดก็ได้ลุยกันสักทีหนึ่ง
うん。
ยัง ยังมาคุยต่อ
つまり皆さんは
หรือก็คือ ต่อจากนี้พวกเธอจะเข้าไปยังไวเวเรียเพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการเดียน
これから竜都でガーディアンの調査を。
ใช่ค่ะ ในส่วนของการเดียนนั้น
私たちはガーディアンについて
พวกเรายังมีเรื่องที่ไม่รู้อีกมากเลยค่ะ
あまりにも知らなさすぎます。
คุณลุงครับ
おじさん、
ผมน่ะรู้ดีว่ากลุ่มผู้พิทักษ์อยู่ที่นี่มาหลายพันปีแล้ว
僕たち守人は千年もここから出ていないんだよね。
ถึงอย่างนั้น
だけど僕は外へ出て
ผมเองก็อยากจะไปครับ ผมอยากที่จะเดินทางไปกับพวกพ้องของผม
みんなから教えてもらった。
ผมอยากรู้เรื่องที่ผมสงสัยอยู่นะครับ
知りたいって気持ちの凄さを。
ท่านผู้ฟังทุกสรรพเสียงก็บอกเหมือนกัน
耳の方も言ってた。自分の目で見届けろって。
ให้เดินหน้าต่อไปแล้วคอยเฝ้าดู
我々は
พวกเราทั้งหมดนี่น่ะ
アルシュベルドを探します。
จะไปตามหาอาร์คเวลด้วยกัน
そうか、
อย่างนั้นหรอกเหรอ อย่างนั้นเองสินะ
そうだな。わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ ในเมืองนั้น
竜都内には
มีสถานที่อยู่ที่หนึ่ง
壁状の流入結晶が
ซึ่งน้ำนมแห่งไวเวิร์นเกาะตัวกันเป็นผลึกและมันได้ปิดเส้นทางเอาไว้
道を塞いでいる場所がある。私も赴きそれを解こう。
ฉันเองก็จะไปกับพวกเธอด้วยเพื่อจัดการเจ้าสิ่งนั้น เท่านี้พวกเธอก็จะไปยังส่วนล่างของเมืองหลวงได้แล้วล่ะ
これで下に進めるはずだ。準備できたら出発しよう。
ปรึง เอช อาร์ อัพเป็นหกแล้วครับ
私に声をかけてくれ。
จะรออยู่นะ ถ้าพร้อมก็มาคุยได้เลย โอเค ผมพร้อมเสมอ ไป อ่ะให้มีดาบใหม่การเดียนลาทลอสทำได้โอ้ยเท่มากอ่ะ
これでいい？
เดี๋ยวผมทำไอ้ดาบนี้ไปใช้ก่อนก็แล้วกันนะ
さてと、
คัมเปกิ
完璧。
これでいい？
ในส่วนของชุดน้องแมว ชุดน้องมะลิ เปลี่ยนเป็น G ลาทลอสเลยก็แล้วกันนะ
さてと完璧。
เอาละ
では
เธอพร้อมที่จะเดินทางไปยังเบื้องใต้ของเมืองหลวงแล้วหรือยัง
竜都の下へ向かおう。
โอเค พร้อมแล้ว ดีละ งั้นตามฉันมาเลย
任せてくれ。
โอ้ย นี่ไง นี่ไง ไอ้แท่งๆเนี่ยผลึกของไอ้นม
ここから下に行ける。
นมไวเวิร์น
さ。
อ่ะ หลบไปก่อนนะ เอาอะไรมานะลุง เป็นผงผง ปริ้ว โปรยผง อ่า นมไวเวิร์นที่เกาะกันไปก้อนๆ ก็แตกสลายกลายเป็นฝุ่นผงไปแล้ว ฉันทำลายตัวยึดเกาะของนมไวเวอเรียนน่ะ
牛乳結晶のつながりを打ち消した。
ที่ฉันมีอยู่ในกระเป๋านี่น่ะก็เพียงพอแล้วล่ะนะไม่ต้องห่วง
今ぐらいの結晶ならこいつ程度で十分だ。そして成分の純度を高め固めたものが
สิ่งเดียวกันนี้ที่บริสุทธิ์และก็แข็งยิ่งกว่า
ナタのペンダントだ。
ก็ได้ถูกสร้างมาเป็นสร้อยคอของนาตาคุงนั่นแหละนะ
本当に行くのか？
เธอแน่ใจแล้วใช่หรือเปล่า ไม่ว่ายังไง
どうしても
ผมก็อยากที่จะไปดูด้วยตาคู่นี้ครับ
確かめる必要があるんだ。
そうか。
เข้าใจแล้วล่ะ
近頃
เมื่อไม่นานมานี้
この先には警備用に作られたガーディアンがうろついている。
ได้มีการพบเห็นเหล่าการเดียน เดินป้วนเปี้ยนไปมาในบริเวณข้างหน้านี้
奴から逃げることは難しいだろう。
ถ้าพวกมันเจอเธอเข้า ก็จะไม่มีทางให้หลบหนีได้
気をつけてくれ。
ระวังตัวด้วยนะ
道なりに進んだら
หลังจากที่พวกเธอเดินไปตามทาง
一度根を伝って上に行きなさい。
ให้ใช้รากไม้เพื่อขึ้นไปยังพื้นดิน
安全な場所がある。
ที่นั่นเธอก็จะได้พบกับวิหาร
ありがとう。
ขอบคุณมากนะ เส้นทางที่พวกเราไม่มีวันมองเห็น
我々には見えない道を見ている君たちならきっと。
ถ้าเป็นเธอแล้วก็จะต้องไปถึงได้แน่ๆ ขอให้กลับมายังปลอดภัย
無事を祈る。
โอเค เดินทางใน mission ที่สาม Full Circle
さあ、
เอาละ มาถึงที่นี่กันแล้วสินะคะ
いよいよですね。根を伝って上
นี่น่ะจะต้องเป็นรากไม้ที่เขาบอกแน่ๆเลยล่ะค่ะ
ということはこの先です。
อืมอืมโดดขึ้นรากไม้มา
よし、
เอาละ
一丁作りますか。
พวกเรามาตั้งแคมป์ที่นี่กันก่อนเถอะ อืม จัดการเรียบร้อยกันแล้วนะคะ
万全ですね。皆さん、
ทุกคนคะ จากนี้ไปพวกเราจะเริ่มการสำรวจเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดียน
それではこれより竜と中層部ガーディアン生態調査を開始いたします。
ในเมืองไวเวเรียชั้นกลางนี่ค่ะ เป้าหมายหลักของเราก็คือ
本調査の最終目標は
การคาดเดาว่าอาร์คเวลจากชั้นล่างได้เดินทางไปที่ไหน
竜と下層へと向かったアルシュベルドの行方と目的を推測することです。よし、
และไปที่นั่นทำไม ดีละ แล้วพวกเราจะเริ่มจากที่ไหนดี
何から取り掛かろうか。
พวกเรามาเริ่มกันที่การตามหารอยเท้าของอาร์คเวล
アルシュベルド含めさまざまなガーディアンの痕跡を探してみましょう。
หรือการเดียนตัวอื่นกันก่อนเถอะค่ะ
了解。
เข้าใจแล้ว
それでは出発しよう。
ถ้างั้นก็ไปกันเลยเถอะ
私はキャンプを守るよ。
ฉันจะปกป้องที่แคมป์เอง ถ้ามีอะไรแล้วก็กลับมาหาได้เสมอเลยนะ
困ったらすぐに戻っておいで。では
โอเคไปครับไปสำรวจกันต่อ
ふたりともセクレトへ。
เนื้อเรื่องยาวๆไปนะ part นี้ เข้า cutscene แล้ว
警備用。
ยามเฝ้าระวัง หืม ฉันคิดว่า
本当に
พวกเขาได้สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาตามที่พวกเขาต้องการ
人の用途に合わせて作られたんですね。
ถ้าอย่างนั้น
それって
คุณคิดว่า monster นั่นจะเป็นยังไงอย่างนั้นหรอครับ
例えばどんなモンスターなんだろう。そうだね。
นั่นสินะ ก่อนอื่นเลยจะต้องมีจมูกที่ใหญ่ดมกลิ่นได้ดี
鼻が利くこと。地形に依存しない機動力。
และสามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกๆสภาพพื้นผิว
広い縄張りを持ち、
มีนิสัยหวงถิ่นของตัวเอง
狙った獲物をどこまでも追いかける執着心。そんな習性を持つモンスターが
และไล่ตามเหยื่อไปโดยไม่ลดละ ทั้งหมดที่ฉันกล่าวมานั้น คือ monster ที่ฉันอยากได้มาเป็นยามเฝ้าระวัง
警備に利用されたのかも。
เฮ้ย เจอร่องรอย โอเค ค่อยๆเดินเข้าไปดูสิ ว่ามันร่องรอยของตัวอะไร คล้ายๆเขาของ Arkveld เลยนะเนี่ย
これは
นี่น่ะ
モンスターの痕跡だね。
คือสิ่งที่มอนสเตอร์ทิ้งร่องรอยเอาไว้จ้ะ
形、
รูปร่าง
大きさ、
ขนาด
匂い、
กลิ่น
位置が
แล้วก็ที่ที่มันอยู่
モンスターのことを教えてくれるの。
ทั้งหมดนี่น่ะจะให้เบาะแสกับเราเกี่ยวกับ monster เอ๊ะ
まだ新しいです。
นี่มันยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
この痕跡と
ระหว่างร่องรอยที่เราพบ
警備用モンスターに必要な特徴、
กับนิสัยของยามเฝ้าระวัง พวกเราต้องคาดเดาเป้าหมายของเราจากสิ่งนี้ค่ะ
それらから推測すると。オドガロン、
โอโดการอน
おそらくアシュだ。
บางทีอาจจะเป็น subspecies อุ้ยตกใจมาแล้ว อืม โอโดการอน
下がって。
ถอยไปก่อน
わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะ
急いで。
พวกเราไปกันเถอะ วิ่งไต่ไปตามรากไม้ มา มา ในสุดก็ได้จัดการ monster สมชื่อเกม Monster Hunter สักทีหนึ่ง โอโดการอนสีดำ เป็น Ebony Odogaron โอ้ย จะโดนข่วนหน้า ควันดำออกปากมาเลยนะเนี่ย Guardian Ebony Odogaron การอน มาเจ้าหมาน้อย โอ้โห มาถึงก็ร้องเลย สับเข้าไปที่หน้า โดนขาประวัติรอเคาน์เตอร์ อือไม่ทันช้าไป งับ มันก็ไปแค่โอโดการอนหรอวะ มันตีรัวๆอยู่แล้ว หันมา มันหันมาแต่หันมาช้าเว้ยอุ้ยหาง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 หลบ เปิดแผล ไม่มีแผล มันแดงๆ มันนึกว่าแผล มันตกลงมันแผลหรือไม่แผลวะเนี่ยหลบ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 โอ้โห ควรมาระเบิดพื้นอันนั้นไงถ้ามันตบมือระเบิดพื้นอ่ะ มันจะมีแผล โอเค เข้ามา ม้วน อืม สับเข้าไป โฟกัส ไม่ได้อะไร สับเข้าไปที่หาง ม้วนดาบมา ขามีแผล อือโดนไหมโดน ก็หันมา ไม่โดนอุ้ยเกือบโดนกัด หลบได้พอดี สับ เปิดแผลอ๋อไม่มี อยู่นี่ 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 เปิดแผล โฟกัสสไตร์โดนเต็มรึบม้วน ล้ม ไปนอนกลิ้ง เล็งหางก่อนเลยครับ หนึ่ง และสองเข้าไปที่หาง หางเปิดอีกแล้ว โฟกัสสไตร์โดนเต็มไหนเงิบ โอ้โห แต่ว่ามันไปไกลอ่ะ นี่จะทันไหมเนี่ย วิ่งไป วิ่งไป Strong Charge Slash รอเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เอาไม่ได้เว้ย เฮ้ยหน้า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  Focus Slash ไม่โดน ชาร์จ Strong Charge Slash เข้าหน้าหน้าแหก Full Charge Slash เลย Full Charge Slash เอ้ามันกัดกระจายก่อน รองัดเคาน์เตอร์มาแล้วเคาน์เตอร์เอ้ามันไม่ได้เล็ง อืมเกือบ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 โดนกัดหลบมาทางนี้ ขอ Strong Charge Slash แบบเต็มคาราเบลเข้าหน้ามือตบตลบมารอเคาน์เตอร์พอดีไหมไม่ได้เอ้ยเคาน์เตอร์ช้าไปตลอดเลยอะกินยากินยาก่อนเลือดจะหมดละ ม้วนมาทางนี้ก็ไม่มีปัญหาฟันหางได้ อีกฉับหนึ่งสิมันเอาหางหลบพอดีมีแผล Focus Strike ไม่โดน Focus Strike ก็ไม่โดนอีกไอ้โดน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 เหมือนโดนขาหลัง ม้วนเข้ามา Full Charge Slash เต็มคาราเบล มันหนีไปเฉยเลยโอเคเดี๋ยวตามไปจัดการมัน เฮ้ยได้ Slinger แบบ heavy มาเล็งดีด Slinger เข้าหน้าโอ้โหไม่โดนมันเฉียดไปโดนไหล่กระโดดใส่ประคุมล็อกสเตตดี ไม่สะเทือนเลยเข้ามาอืมไหลกระแทกจอขวางไป เข้ามาแบบ Full Charge Slash อืมเต็มเบ้าหน้าถึงกับหน้าหงาย ขออีกสักหนึ่งดอกสิอืม ขึ้นมาชาร์จเป็น Full Charge Slash เล็งที่บาดแผลหนึ่งและสองเข้าหน้าก็ได้ไม่มีปัญหากลิ้งมา ปาด รอเคาน์เตอร์ มันก็ไม่เล็งมาเว้ย อืม Focus Strike ไปเลย ม้วนมาเป็นแบบ Full Charge Slash Full Charge Slash เอ้าหุยดาบเต้านิดเดียว วาดดาบมารอชาร์จ Rising Slash มันก็ไม่ทำอะไรเว้ยกลิ้งเข้ามา Focus Strike โดนไหมไม่โดน ตัวก็แค่นี้มันไม่โดน Focus Strike ก็ไม่โดนอีก Charge Slash เข้าไปที่หน้าตัวกระเด้งกระดอน Full Charge Slash ไปหนึ่งและ สอง ไม่ต้องตี Focus Slash ต่อเนื่องไม่ต้องลุก เข้า Full Charge Slash ต่อเนื่องต่อเนื่องไหมเอ้าหนีไปอีกแก กระโดดเหินฟ้ามาอันนี้ผมใส่แกลลี่อยู่นะมันมองไม่เห็น Sneak Attack หน้าหงายสวยงาม ชาร์จเข้าไปที่หาง เข้า Full Charge Slash แบบเต็มหางหางขาดวินวิน ไอ้ลูกหมา รอเขาก็เอาลอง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 โอเคมันกำลังจะเดือดดาแล้วครับวันนี้ได้เวลารอเคาน์เตอร์แบบตึงๆมาเลยแมปเข้าให้ฟันหงายไปดิ ฉับเข้าไปที่หน้ากลิ้งมาไหลแทกจอต่อด้วยคอมโบลากเลย เอ้าหนีไปซะเลย อ่ะหนีเก่งจังเลยเนี่ยบอกว่าห่วงถิ่นไงวะ มันเห็นแล้วครับกระโดดฟาดฟัน มีม้วนไปม้วนมาหลบดาบไปพ้นอยู่ดีนะ กระโดดลงมาที่หลังก่อนนะเจาะหลังเจาะหลังไม่เอากระโดดหน้าดีกว่าเจาะหน้าเจาะหน้าเจาะหน้ามีตัวกระเด้งกระเด้งกระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนเจาะหน้าเจาะหน้าโอเคหน้าแผลแตกแล้วครับเปิดแผล เอาดาบ เฉาะเข้าไปที่บาดแผลดาบไฟบรรลัยโลน ม้วนกลิ้งมาฉับเข้าไปที่หน้า ดีนะมันนอนตรงนี้พอดีไม่ต้องกลิ้งไปไกลๆฟันง่ายๆคูชาตะแผลเข้าไปได้ damage โดนมันกัดข่วน ม้วนดาบมา รอเคาน์เตอร์ มันไม่ยอมกัดเอ้ยเฮ้ยโดนกัดโอ้โหตัวกระเด้งกระดอน ม้วนดาบมา รอเคาน์เตอร์ มือยับปล่อยไปก่อนดาบสองเอ้ยช้าไป อืม ฟาดลงมาที่หางกุดๆรอเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่ง มันก็ไม่เลงเว้ย ยกดาบใหญ่ขึ้นมากลิ้ง ชาร์จ ฟันเข้าไปที่หางอ้าวไม่โดนเฉยเลย ตัดลอง charge slash โอเคมีดุ้งมีดุ้ง เข้า full charge slash ไม่ได้ไหนแท็กจอก่อน full charge slash แบบไม่ต้องชาร์จรีบสิก่อนที่มันจะออก action หางมีหางมีแผลโฟกัสอือหือห่างเกินห่างเป็นโยชน์โอเคตรงเนี้ยใกล้ๆ focus slash เอ้าไม่ได้โดนมันแยบ กินยาก่อน เปิดเข้าไป ฟันเข้าไปที่หน้านายู ฟันเข้าไปอีกดอกหนึ่งสิ รอเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์เล็บกุดเข้าไปเลยทีเนี้ยอืม follow up slash ตัวแตกไป เข้ามาเป็น Odogaron นะปราดเปรียวนักหลอล้มลงไปนอน โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคลิปที่สิบเก้า สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ติดตามรับชมกันมา ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะมีเรื่องอะไรอยากบอกก็พิมพ์ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยโอเคครับไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
皆さん。